สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ช่องของเรา วันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องใครบางคน ที่กำลังอดทนรอคอย ไม่ว่าคุณอดทนรอคอยเรื่องอะไรมาสักพักหนึ่ง วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอย ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ ความฝันของคุณสิ่งที่คุณอดทนรอคอย คุณมาถึง ความสำเร็จแล้วนะคะ The Hangman คือการได้ตื่นรู้ คุณเต็มใจได้คุณเต็มใจรอคอย ไม่ว่าคุณรอคอยมา เวลานานเท่าไหร่ วันนี้คุณได้ชัยชนะ คุณได้ตื่นรู้ ได้เรียนรู้ศึกษาเอา บท บททดสอบมาเป็นครูสอนใจ เก๋มองว่าคุณ รอคอยความรักที่ดี ใครบางคนจะได้เริ่มต้นความรักที่ดี มีชีวิตที่ดี เจอคนรักที่คุณปรารถนา ร้องขออธิษฐานมา ไม่ว่าคุณร้องขออธิษฐานมานานแค่ไหน การเริ่มต้นความรักครั้งนี้ ไปสู่ จุด มุ่งหมายของคุณ เป้าหมายของคุณ คุณจะได้ ถูกเซอร์ไพรส์ คุณจะได้เจอรักที่โรแมนติก หรือคุณ อดทนรอคอยถึงเวลาเก็บหอมรอมริบ แล้วคุณจะเดินทางไปบอกความรู้สึกเขาบอกรักเขา คนที่คุณคบหาดูใจกัน คุณกับเขาจะเป็นรักที่โรแมนติก แล้วอาจจะวางแผนมีน้องกันก็ได้ การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆที่ดี ที่คุณรอคอยมาถึง เพราะการงานของคุณมั่นคง คุณเป็นคนที่แบบมีความเก่งความสามารถในหน้าที่การงานเหมือนแมวเก้าชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน แต่คุณก็ไม่ย่อท้อ ความไม่ย่อท้ออุปสรรค พอคุณ เตรียมพร้อมที่อยากจะมีความรักการเริ่มต้นนั่นแหละค่ะคุณ โดยคุณไม่ต้องไปวิ่งหาความรักที่ไหน ความรักดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณ แล้วกงล้อแห่งโชคชะตา พ่อคุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่อดีตชาติตามหากันจนเจอ วันนี้ แม้แต่คนเดิมๆเก่าๆ ก็อยากจะหวนกลับมา คนโสดมีโอกาสได้พบ คนรักใหม่ ที่ดีที่คุณรอคอย ที่คุณวาดฝัน วางแผนวางอนาคตไว้ว่าคุณอยากได้ความรักแบบไหนยังไง และที่สำคัญเขาจะไปเข้ามาเป็นสายเปย์ พร้อมจะทุ่มเทให้บ้านให้รถให้ที่ดิน ให้มรดกกับคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอ ได้เงินสักก้อน ได้มรดกของมีค่าบ้าน ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ของแบบ ที่คุณควรจะได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ อืม คุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุญจริงๆวันนี้